พชร์ อานนท์แฉพฤติกรรมเบื้องหลังสาวจียอน ต้องบอกเลยว่าเป็นสาวเกาหลีหัวใจไทยที่มาอยู่กินและอาศัยอยู่ในประเทศไทยเหมือนบ้านหลังที่สองไปแล้วสำหรับสาวจียอน สาวเกาหลีดาราชื่อดัง ที่นอกจากความสวยแล้ว เธอยังมีความสามารถมาเต็มกระเป๋าอีกด้วย แต่ทั้งนี้ซอจียอนเคยมีกระแสข่าวลือออกมาว่าถูกปลดออกจากภาพยนตร์เรื่องดังที่พชร์ อานนท์เป็นผู้กำกับด้วยพฤติกรรมหลายๆอย่างที่ทำให้ต้องถูกถอดออกไป พร้อมทั้งในขณะนั้นมีกระแสข่าวว่าเธอไม่อยากเป็นดาราตลกอีกด้วย โดยสาเหตุที่แท้จริงแล้ว ล่าสุดทางด้านพชร์ อานนท์ก็ออกมาชี้แจงว่าประเด็นดังกล่าวจริงๆแล้วไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมาย แต่เป็นเรื่องของคิวงานที่ไม่ตรงกัน ส่วนในภาพยนตร์นั้น เมื่อถามว่าจะมีจียอนอยู่ในฉากด้วยหรือไม่ พชร์ อานนท์บอกว่าหนังจะมีจียอนบ้าง แต่จะตัดออกเหลือนิดเดียว เฉพาะฉากที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น ซึ่งทางด้านพชร์ อานนท์เองก็บอกว่าไม่ได้โกรธอะไรสาวจียอนนานแล้ว ยกโทษและให้อภัยทั้งหมด ในขณะที่จียอนเองก็ได้หอบกระเช้าผลไม้ไปมอบให้กับทางด้านพชร์ อานนท์เพื่อเป็นการขอโทษส่วนตัวแล้วเช่นเดียวกัน